มาเลย เดี๋ยวหนูส่งให้เลย
난 못해 뭣도 아니 어쩌면 기적을 바라지도 또
<laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะพี่ลูกยาวต้องจุ๊บจอใช่ไหม ต้องจุ๊บจอใช่ไหมคะ <laughs> น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ เปียบเปียบ เอาแล้วบอกนะพี่ลุงยามเอาแล้วบอกนะ แต่หน้าหนูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ดอนหนูติด พี่ดอนหนึ่งชื่อใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยพี่ลุงยามขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ ง่วงยังงับ เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ รอเคลียร์หนี้สินก่อนตอนนี้ ก็เขียนแล้ว เขียนแล้วถ่ายชุดนี้ส่งมาให้ก็พอเขียนตรงไหนอะตรงหน้าผากเหรอ พร้อมยังทีเดียวมา เดี๋ยวจุ๊บหนูจุ๊บพี่โอมก่อน
Realme 8 Series 5G
ปินคาราซิ
ความเร็วไร้ขีดจำกัด
ฮะ ไว้ผมมาเล่นกับน้องใหม่อีกได้ครับ พี่เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูจุ๊บพี่ยามหนูก่อนมา จุ๊บจอเลยเหรอ <laughs> จุ๊บจอเลยใช่ไหม เอานะทำหน้าสวยๆก่อน มีจุ๊บต้องมีจุ๊บอยู่แล้ว เพราะหนูติด พี่โอมไว้ เราทำหน้าสวยๆก่อน มาหนึ่งสองสาม
이제는 익숙하단 듯이 웃 음 짓지.
เอานะ
그쪽으로 걸어가기만 하면 돼
ต้องจุ๊บจอเลยเหรอบ้าจริง หนึ่งสองสาม
아직은 무거운 구두에
ขอบคุณนะคะ
손을 내밀어줬으면 해. 맨발로
ผมหารูปโปรสวยๆอยู่จะเปลี่ยนบ้าง
하기만 한 하루에 매 시간 머리
ให้เขียนตรงไหนอะพี่ดน มันเขียนไม่ได้เขียนตรงนี้เหรอ
다른 건데 결국 다 버려지고
สวยจังเลย
지난 봄에는 널
พี่โอมอยู่ไหมเนี่ย พี่โอมคะอยู่ไหมเนี่ย เกือบหมดเวลา
손을 잡고 어떤 길이라도 같이
ลงคอยังไง ชัดดี อ๋อแล้วเขาตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้เหรอ ได้เลยชุดนี้นะ แต่ว่าขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ <laughs> หรือเอาวันนี้ อ่านคลิปตั้งนานแล้วไม่อยากจะเห็นเลยอ่ะ พี่โอส่งให้หนูดูด้วยนะ เอาวันนี้เหรอคะ เอาวันนี้ใช่ไหมคะพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจงับ ก็เขียนเสร็จแล้วถ่ายส่งมาผมยังไงก็ได้โอเคค่ะ งั้นหนูไปแล้วนะ หนูลงแล้วนะคะ หนูแบบตาแดงมากเลยอะขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ขอหลายรูปหลายๆรูปก็พอได้ค่ะ โอ้ยพี่น้องขอบคุณนะคะ
입술을 오므리고 내는 소리와 같이 내 이름을 불 러줬 으면 좋겠어 좋겠어.
ขอบคุณนะคะ
내가 뒤 로 떨어 져도
ขอบคุณค่ะโอ้ยไม่ลงดีไหมเนี่ย
이 목소리를 들어줬으면 좋겠어.
ปาโดนชอบเฟนซิ่ง พี่ปรินขอบคุณค่ะ ครับผม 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 เออ แต่ว่าดึกๆอ่ะ คนบินเยอะนะ แต่ว่าน้องขอไม่ไหวน้องขอลงแล้วดีกว่า ได้ 2K แล้วเหลืออีก 5K ใช่ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะ
저 아이
ได้ค่ะ
내 것이다.
ผมว่าดีกว่าตอนกลางวันอีกจริงเหรอคะ จริงเหรอ
다 시는 절 내 것이라고 부르지 마 세요.
ตอนกลางวันอ่ะคนบินเยอะ แต่ว่าคนจะไม่ค่อย
하 면
อันนี้เท่าไหร่ จะไม่ค่อยแบบคุยด้วย
내 사람이라 부를까?
ผม ค่ะ เดือน พักเดือนนี้กรอบมาก ครับ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณก่อน แต่พยายามช่วยน้องอยู่ขอบคุณค่ะ น่ารักทุกคนเลย ฝากพักผ่อนบ๊ายบายฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะ พี่น้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะฝันดีค่ะบ๊ายบาย โอ้นะ